สวัสดีครับผมเซลแบ็กนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรถ Suzuki Carry เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยครับผม สำหรับเจ้า Suzuki Carry คันนี้นะครับ ก็แต่งจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ไปชมกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตัวฟิล์มก่อนเลย ฟิล์มเนี่ยเป็นของ Vox Ceramic นะครับ ติดบานหน้าบานหลัง 40% แล้วก็ด้านข้าง 60% นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตู้ตัวนี้นะครับ เป็นตู้ของงาน CARRYBOY นะครับ ตัวนี้เดิมๆเขาก็จะมีตัวกระจกด้านข้างนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยสั่งทำพิเศษก็คือปิดทึบไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดเฉพาะด้านหลังนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังกระจกเขาก็เป็นแบบนี้ปกติเลย เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูกัน อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในตัวท้ายกระบะก็ยังเปิดได้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ ติดตั้งไอ้นี่ด้วยนะครับ กระบะไลเนอร์ครับ กระบะไลเนอร์สีดำๆตรงนี้นะครับ ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม แล้วก็มีไฟให้ด้านในนะครับ ของตัวหลังคา CARRYBOY ส่วนยางอะไหล่ตรงนี้นะครับ ที่ถอดออกนะครับ ก็เนื่องจากคันนี้ติด LPG นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันตัว LPG นะ เดี๋ยวขอปิดสักครู่นะครับ ในส่วนของ LPG นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Energy Reform นะครับ ขนาด 58 ลิตรนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แทนน้ำมันได้เลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในรถกัน อันนี้ สำหรับรถที่ติดแก๊สนะครับ เขาก็จะติดตั้งตัวนี้มาให้นะครับ เป็นที่วัดระดับแก๊สนะครับ เวลาเราเติมแก๊ส จะได้ดูกันครับ อันนี้ส่วนภายในก็จะเป็นภายในเดิมๆเลย ความสว่างของฟิล์มนะครับ 40% นะครับ แล้วก็ด้านข้าง 60 นะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ก็จะตกแต่งประมาณนี้เลย ใครอยากได้แครี่ใส่ตู้แบบไหนนะครับ หรือว่าแต่งแบบไหนก็ติดต่อสอบถามเซลแบ็กได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ